ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาในช่องคืนวันโกน Channel สำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ในช่วงก่อนจะผ่านพ้นเดือนมีนาคม หรือในช่วงส่งท้ายเดือนนี้ท่านจะมีข่าวดีรอท่านอยู่ ชาวราศีสิงห์ทั้งหลายในช่วงถัดจากนี้ไป ดวงท่านจะเปิดรับทรัพย์ดวงท่านจะเรียกเงินเรียกทองเรียกสิ่งที่ดีเรียกสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาสู่ตัวท่านถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงถัดจากนี้ไป ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์เลยทีเดียว สำหรับเกณฑ์ดวงทิศทางดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงก่อนจะผ่านพ้นเดือนมีนาคมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี และชาวราศีสิงห์นั้นก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่16สิงหาคมไปจนถึงวันที่16กันยายนถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นในตอนนี้ค่อนข้างที่จะแรงค่อนข้างที่จะดึงดูดในสิ่งที่ดีซึ่งดวงชะตาของท่านได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่เริ่มกันตั้งแต่ดาวพุธรวมไปถึงดาวพระเกตในตอนนี้ต่างก็มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่านยิ่งนัก สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างที่จะพบเจอกับเรื่องราวดีๆส่วนตัวนั้นจะเกิดจากตัวท่านนั้นพบเจอหรือสร้างขึ้นมาด้วยตัวของท่านเองและก็ยังมีแนวโน้มที่ตัวท่านจะได้รับสิ่งดีๆจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นสมาชิกคนในครอบครัวหรือแม้แต่กัลยาณมิตรจะมอบโอกาสดีๆมอบสิ่งดีๆให้กับท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีสิงห์ลักษณะนิสัยของท่านนั้นถือว่าจะมีส่วนสำคัญต่อดวงชะตาของท่านยิ่งนัก ชาวราศีสิงห์นั้นตัวท่านแล้วเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ลึกๆแล้วท่านมีบุคลิกผู้นำอยู่ในตัวท่าน ท่านนั้นชอบคิดต่างจากคนอื่นอะไรที่เป็นปัญหาท่านชอบคิดแก้ไขและยิ่งเป็นปัญหาเฉพาะหน้าด้วยแล้วท่านจะสามารถแก้ไขได้อย่างดีเยี่ยมแต่ติดตรงที่ชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่เกรงใจคนเป็นอย่างมาก ขี้อายซึ่งในบางครั้งนั้นทำให้ตัวท่านนั้นเสียโอกาสดีๆเสียโอกาสสำคัญบางสิ่งบางอย่างหลุดมือออกไป หากต่อแต่นี้ไปชาวราศีสิงห์ท่านนั้นเปลี่ยนความคิด เกรงใจคนอื่นให้น้อยลงกล้าทำเพื่อตัวเองมากขึ้นเชื่อว่าชาวราศีสิงห์ท่านจะพบเจอกับโอกาสดีๆโอกาสทองรอท่านอยู่รวมไปถึงท่านจะพบเจอกับความท้าทายใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของท่านอย่างแน่นอน มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้พบเจอกับสิ่งที่ท่านไม่เคยพบเห็นไม่เคยพบเจอมาก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่าน สำหรับเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ ท่านจะพบเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ท่านนั้นรู้สึกอดทนอดกลั้นไม่ไหว ไม่ทนกับบางสิ่งบางอย่างที่กดดันท่านมานาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตส่วนตัวงานหรือแม้แต่คนรอบข้างซึ่งในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ชาวราศีสิงห์นั้นตัวท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจะมีอารมณ์เกี่ยวกับความรู้สึกท่านต้องระวังมีโอกาสที่ท่านนั้นจะบาดหมางกับคนบางคนคนบางกลุ่มมีโอกาสผิดอกผิดใจแต่กับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จะทำให้ตัวท่านนั้นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นและจะทำให้คนรอบข้างนั้นรู้สึกเกรงอกเกรงใจท่านมากกว่าเคย ก็ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกแต่ก็จะมีการกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างบ้างก็ถือว่าอะไรไม่ดีท่านก็จะต้องตัดออกบ้าง และตัวท่านนั้นจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ดีเลยทีเดียว สำหรับการงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนั้น ชาวราศีสิงห์ตัวท่านนั้นได้กัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่สำหรับบางคนก็ไม่พร้อมที่จะเป็นกัลยาณมิตรให้กับท่านเขาเหล่านั้นมองท่านเป็นคู่แข่งไม่ใช่เพื่อน ท่านนั้นต้องระมัดระวังคนกลุ่มนี้ให้ดีจะทำให้ตัวท่านนั้นดูแย่ในสายตาของคนอื่นหรืออาจจะมีการใส่ร้ายป้ายสีใส่ความตัวท่านนั้นก็จะพบเจอมีโอกาสจะเกิดขึ้นก็ขอให้ท่านระมัดระวังและมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีการกระทบกระทั่งกันสูงเลยทีเดียว และในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์งานของท่านค่อนข้างที่จะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้งานนั้นอาจจะเกิดปัญหาอาจจะติดขัดมีการสะดุดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของตัวท่านเองหรือแม้แต่อารมณ์ของคนรอบข้าง ชาวราศีสิงห์ในช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบในรูปแบบต่างๆแต่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน แต่ชาวราศีสิงห์ในช่วงถัดจากนี้ไปมีโอกาสที่ท่านจะโดนเหวี่ยงโดนวีนจากเพื่อนร่วมงานที่ไม่หวังดีกับท่านหรือแม้แต่หัวหน้างานบางคนบางกลุ่มอาจจะเอาแต่ใจ ท่านจะโดนเหวี่ยงท่านจะโดนวีนจากบุคคลเหล่านี้แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้ท่านจะไม่อดท่านจะไม่ทนมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะเถียงหัวชนฝาได้เหมือนกันถ้าหากท่านไม่ผิด ต่อแต่นี้ไปชาวราศีสิงห์ตัวท่านนั้นต้องระมัดระวังสภาวะทางอารมณ์ของท่านให้ดี มินเมกับการบาดหมางกับคนรอบข้างกับคนบางคนในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนชาวราศีสิงห์ขอให้ท่านระมัดระวังจุดนี้เอาไว้ให้ดีแต่งานสำหรับชาวราศีสิงห์นั้นถัดจากนี้ไปก็ดูเหมือนว่าจะมีงานทยอยเข้ามาหาท่านเต็มหน้าตักงานล้นมือกันเลยทีเดียวซึ่งเวลาส่วนตัวหรือเวลาพักผ่อนในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะน้อยลงส่วนใหญ่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กับการงาน ซึ่งงานหลักของท่านหรืองานประจำนั้นในตอนนี้งานค่อนข้างที่จะมีต่อคิวเข้ามาหาท่านมาก ไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนั้นจำเป็นที่จะต้องทำงานล่วงเวลาทำ OT ก็ถือว่าจะเป็นรายได้ที่เพิ่มเข้ามาหาท่าน รวมไปถึงงานเสริมงานอดิเรกงานรับจ็อบต่างๆมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะได้รับออเดอร์เพิ่มมากขึ้นก็เรียกได้ว่าในตอนนี้ท่านค่อนข้างที่จะหาเวลาพักผ่อนได้น้อยเหลือเกินแต่ก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับรายได้ที่จะเข้ากระเป๋าชาวราศีสิงห์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีท่านอาจจะเหนื่อยในช่วงนี้แต่ในช่วงปลายเดือนนั้นท่านจะรับทรัพย์ก้อนโตกันเลยทีเดียว และสำหรับการเงินของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์การเงินของท่านในช่วงนี้ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังการจ่ายออกแบบกระทันหันอาจจะเป็นการที่ท่านนั้นต้องควักเงินเก็บควักเงินสำรองออกมาใช้อาจจะต้องมีการขอหยิบขอยืมคนใกล้ตัวเกิดขึ้นได้เช่นกันท่านจะเกิดค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากการคาดเดา ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดจากตัวของท่านเองหรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากสมาชิกคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่มีความจำเป็นยานพาหนะต่างๆรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลตัวท่านเองสมาชิกคนในครอบครัวหรือแม้แต่จะเป็นค่ารักษาพยาบาลของสัตว์เลี้ยง ชาวราศีสิงห์มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอรายจ่ายในส่วนนี้เกิดขึ้น และในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีสิงห์ตัวท่านนั้นดูเหมือนว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะต้องเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆอยู่เป็นประจำ ขอให้ท่านระมัดระวังทรัพย์สินของมีค่าของท่านให้ดีมีโอกาสที่จะสูญหายตกหล่นหรือแม้แต่อาจจะวางหลงวางลืมก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีมีโอกาสเกิดขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ถือว่าเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นจะต้องจับจ่ายออกก็ถือว่ามีเกณฑ์เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน แต่ในส่วนของรายรับดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะมีรายรับเข้ามาหาท่านค่อนข้างที่จะมีหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวแต่รายรับของท่านนั้นค่อนข้างที่จะไปเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนหรือในช่วงสิ้นเดือนชาวราศีสิงห์ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านจะได้ค่าตอบแทนจากการที่ท่านนั้นทำงานล่วงเวลาทำโอทีต่างๆรวมไปถึงตัวท่านจะได้ค่าตอบแทนจากการที่ท่านทำงานเสริมรับจ็อบพิเศษงานอดิเรกงานที่ตัวท่านนั้นใช้ความสามารถทำนอกเหนือเวลางานก็ถือว่าจะเป็นรายได้ที่เข้าสู่กระเป๋าท่านในช่วงปลายเดือน ก็ถือว่าในช่วงปลายเดือนนั้นท่านจะมีเงินได้จับจ่ายใช้สอยคล่องมือก็ถือว่าในตอนนี้ชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่ท่านจะได้เงินได้ทองมากกว่า1หรือ2ช่องทางแต่ก็ล้วนแล้วเกิดจากความสามารถของท่าน และชาวราศีสิงห์ในช่วงถัดจากนี้ไป ดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นมีโอกาสจะได้เงินก้อนจากการที่ท่านนั้นจะได้ปิดการขายบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ท่านประกาศขายในช่วงก่อนหน้านี้ รวมไปถึงการเซ้งร้านการปล่อยเช่าร้านการปล่อยเช่าสถานที่ต่างๆมีโอกาสที่ท่านจะปิดดีลจบดีลกับแผนงานของท่านในส่วนนี้ได้ก็ถือว่าจะเป็นช่องทางการสร้างรายได้ของท่านอีกหนึ่งรูปแบบ ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงถัดจากนี้ไป รายจ่ายของท่านก็จะมีส่วนรายได้ของท่านนั้นก็จะเพิ่มพูนเช่นกันแต่ทั้งรายจ่ายกับรายได้นั้นจะเข้ามาคนละช่วงเวลาก็ขอให้ท่านนั้นบริหารเงินของท่านให้ดีเชื่อว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนนี้ท่านเงินไม่ขาดมือไม่สะดุดอย่างแน่นอนก็ถือว่าชาวราศีสิงห์ในตอนนี้ทั้งการงานทั้งการเงินค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีแต่โดดเด่นหรือยกให้เต็งหนึ่งนั้นขอมองขอโฟกัสไปที่การงานเป็นหลัก ซึ่งเชื่อว่าชาวราศีสิงห์นั้น ท่านจะลืมตาอ้าปากจะตั้งหลักได้ก็เพราะการงาน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ในช่วงก่อนจะผ่านพ้นเดือนมีนาคมหรือเรียกกันว่าส่งท้ายเดือนมีนาคมซึ่งถือว่าท่านจะพบเจอกับเรื่องราวที่ดีเกี่ยวข้องกับงานเป็นลำดับแรกเป็นลำดับต้นๆก็ถือว่าท่านโดดเด่นที่สุดในตอนนี้เรื่องงานแล้วเรื่องอื่นก็จะดีตามมาอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณแล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ